ชนแบบ อีมอไซค์เอามือมาแตะรถ เขาให้เบรก
ส้มหยุดนี่เหรอ
หยุด
No problem. One person, 10 pieces, no problem.
จอยมาก
ตั้งแต่ไป
วันนี้อากาศดีนะเดี๋ยวเราจะ มา คาเฟ่ มาตัดคลิปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย หยุดวันสุดท้ายแล้ว ก่อนที่ จะเรียนแบบช่ำๆต่อไปนะคะ holiday 4 วัน ตอนนี้เราได้ใช้ครบหมดแล้ว วันนี้ก็เลยเดินมาไม่ได้นั่งออโต้มา เราจะไปร้านคาเฟ่เดิมที่เราเคยมา นั่งตัดคลิปนั่งทำงานอะไรเงี้ย เพราะว่า เครื่องดื่มเขารสชาติพอโอเค กินข้าว หิวข้าวมากตอนนี้ เดี๋ยวจะไปกิน พาสต้าที่เราไปกินวันเกิดตอนนั้นนะอร่อยดีแล้วก็ราคาไม่แรงอะไรนะ อ๋อ น้องบอกร้านนี้น่ารัก แถวนี้ร้านอาหารเยอะแล้วก็อร่อยแทบทุกร้าน คือนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้มั้ง น่าจะแบบ มี 3-4 ชั่วโมง แล้วก็หิวมาก ตอนนี้คืออยากกินอะไรก็ได้กินเยอะๆ แถวนี้ถ้าเป็นร้านเกาหลีอ่ะ คนจะเยอะตลอดเลยนะ แบบสังเกตมันจะมีร้านที่เป็นเหมือนรามยอนที่เรามากิน อันนั้นก็คือคนเยอะตลอดเวลาเก้าอี้แบบเต็ม แล้วก็ร้านไก่เพิ่งมาเปิด ก็มีคนตลอดเหมือนกัน ที่นี่อาจจะแบบว่าชอบกินอาหารเกาหลี นี่ Polar Bear ร้านไอติม อร่อยเหมือนกัน มีแต่ของอร่อยแถวเนี้ย ถ้ามีเวลาจะมารีวิวหลายๆร้านนะคะ ตอนนี้เราก็กินร้านที่ ค่อนข้างเป็น safe zone ก็Krispy Kreme อยู่ตรงนี้ ร้านยังไม่เปิดอีกครึ่งชั่วโมง แต่เราจะไป ซูเปอร์โชบะ ก่อน ข้ามทางม้าลายนะ ถึงแล้วโซบะเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เป็นซูเปอร์ที่ใหญ่เข้ามาต้องฝากกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็ได้กุญแจมา ของเยอะจริง มีหลายชั้น มาหาเกมไปเล่นกันนะคะ เนื่องจากอยู่บ้านแล้วก็เหงา ก็จะหาบอร์ดเกมไปเล่น มันจะเป็น บันไดงู เปิดไฟแล้ว น่าจะได้กินแล้วนะ ถูก อร่อยมาก กินไม่หมดนะเดี๋ยว ห่อกลับ ทั้งหมดนี้คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย
341
341ถูกมาก
311.57
341.57 กิโลนะ800
843
843ถูกมาก ไป มาซื้อผักนะ ทั้งหมดนี้80 รูก็40 บาท โดยไม่ถึง
ไม่ถึง 38ค่ะ
30 กว่าบาท ได้กินหมูสไลด์สักที ความคนไทยชอบกินหมูนะคะ ไม่อยากเลยต้องถามว่าเป็นคนไทยเหรอ ใช่แล้วเพราะเขาบอกว่าคนไทยอะชอบมา ซื้อหมู จากร้านเขา มันก็หายนะ วันนี้ได้หมูสามชั้นนะ หลังจากที่เราไม่ได้แบบ กินมาเป็นเวลานาน เดินกลับห้องวันนี้เดินล้วนไม่ได้นั่งออโต้เลย
ตั้งกล้องดี
ลวกเกลือไข่เจียว นี่คือเส้น เดี๋ยววันนี้ teacher WhatsApp มาบอกตอนเช้านะคะว่า ได้คะแนนสอบถึงอะไรเงี้ยเขาจะพาไปกินข้าวตอน 4 PM เรากับน้อง น่าจะได้ออกไปพร้อมกัน ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ได้นะ ที่ครูเขาจะพาไปแบบกินข้าวอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ต้องกินข้าวกลางวัน เดี๋ยวดูว่าจะเป็นอะไร
Blushing. Why late? Why late?
โอเค เรากำลังจะไปไหนแอ
ไปไหนไม่รู้
ไปไหนไม่รู้ นี่คือ ชื่ออะไรนะ ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่ครูจะพาไป
He sent map for me นะ โอเนส
โอเค teacher เรียกรถให้นะคะ วันนี้ไปทั้งหมดน่าจะ4คน
More.
โอเค thank you อ๋อ
Minimum ಆಗೋದು. Hey,
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ
ใจหายใจคว่ำหมด
ชนแบบอีมอไซค์เอามือมาแตะรถเขาให้เบรก
ส้มหยุดงี้เหรอ
ส้มหยุด
นี่ไง
ก็โอ้ยอย่า
เออ no no ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นคือเพื่อนกับครูนะสอนมอไซค์ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะยูเทิร์นไปออเน็กซ่าร้านนี้ ว้าว
เป็นเพื่อนผู้ชายไง
โอเค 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 Go go. What's your name? โอเค เรียบร้อยขึ้นมาเลย ปกติไม่ใช่อย่างนี้ มีของหวาน
เหมือนกันที่เห็นแต่แบบ
Each, no problem. One person, 10 pizzas, no problem.
ครูบอยครูเพทีเนี่ย
How long? How many days you cannot try?
มันเป็นผับนะ มันเป็นแบบเผ็ดๆอ่ะ
One four, you don't want? Already?
ไอติงยำปู
เผ็ดมาก
ไอเวฟ
อันนี้ teacher สั่งมานะมาเดโบเป็นเวจจี้ เชฟอร่อย
That's some Arab.
Yeah, when I put เค็ม
And this is called bruschetta. Have a look.
โอเค
This is vegetable.
Vegetable. อันนี้เป็นบรอกโคลีแล้วก็มี corn มีชีสค่ะ
อิ่มมาก
ดีมาก How you feel? กิน2 ชั่วโมง อิ่มไหม
More, more, more.
แถมลองมาก
So you want to catch an auto, right?
อ๋อเพลงเหรอ โอเคคิดว่าแอร์จอยมาก
คือตั้งแต่ไป
ยังไม่ถึงร้าน
ยังไม่ถึงไหนเลย
หน่อยใช่ปะหน่อย iPhone หน่อย
ได้รองเท้า
ก็ขึ้นเต็ม
นี้เปิดไทยซองนะ เขาบอกแบบนั้นไม่รู้จะเปิดกี่โมง
Up like Tetris, but this money ain't a game. Don't touch it how I eat, eat.
طبها نصيب من يدك كنا بتعطيها كف وهز كتفك هين خليك شديد.
เอาไป
Where
Chicken.
Where me
Beef coming.
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เอามางั้นอ่ะ
This one, this
No, have you so cute now, but it's so young.
Anything. เอาช้อนออก
One second, one second.
Sauce spicy. Yeah, this sauce Arab spicy tomato. But no.
โอเค โอเค Thank you.
This tomato. Okay.
อยู่อีสานโจ๊กข้าวเหนียวเด้อ but อยู่อินเดีย first time นะ อุ้ย First time.
โอเค วันนี้มากินร้านใกล้โรงเรียนนะ สั่งอะไรดี
กินอะไรดีอ่ะ
ว้าว
นี่ไงที่เพื่อนชอบถามว่าแบบเขาทำโรตีไหมอะ
ไม่ได้ทำโรตี จานที่เอามาให้นะแต่เอามาให้คนเดียว เพื่อนก็กินกับพื้นไปเลย อันนี้คืออะไรคะ
chicken kebab ค่ะ
อ่า
นำเสนอเมนูของอะไรนะ อิหร่านเอ้ยไม่ใช่อิหร่านอะไรนะซาอุ
อ๋อ
เออพวกอาหรับนะคะเขา present มาก น้องใช้มือจ้วงน่ะ
ไม่แย่
อืม
เดี๋ยว
อืมร้อน
ฮัลโหลทุกคนมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บังกะลอได้1เดือนกับอีก4วันแล้วเนาะผ่านไปไวมาก ก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวันนะคะ จากการเรียนแล้วก็มีเพื่อน ได้คุยกับเพื่อน แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ก็มาซักผ้าอยู่ที่ดาดฟ้าที่เดิม ทุกวันศุกร์อะที่โรงเรียนจะมีเล่นเกมโดยให้แบบทุกคนในห้องอะ แล้วก็ห้องอื่นด้วยนะมารวมกันแล้วก็เล่นเกมเป็นคาบสุดท้ายนะคะ Thank you. ก็เริ่ม enjoy มากขึ้นอาทิตย์2อาทิตย์อะผ่านไปไวมากเลยอะปรับตัวได้ประมาณแบบ 80% ได้เลยอะ กินข้าวได้หลากหลาย <laughs> ทั้งอาหารอินเดีย อาหารอาหรับ ร้านไทย ร้าน local อะไรเงี้ย วันนี้เราเจอร้านข้าวอินเดียที่อร่อย แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ คือร้านใกล้กับร้านไก่ที่เราไปซื้อเลย แล้วก็จะเห็นร้านนั้นอะตลอด แล้วเขาก็แบบ มีลูกค้า แล้วก็เหมือนเรียกเราอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีเวลาได้ไปกินตอนนั้น เพราะเราต้องรีบซื้อของกลับบ้านใช่ไหม จนวันนี้แบบ ได้พักเบรกตอนกลางวัน แล้วก็รู้สึกหิวก็เลยชวนเพื่อนมานะ ก็อย่างที่เห็นอร่อยมากนะคะ คิดเป็นเงินบาทไทยตกคนละประมาณ60กว่าบาท สำหรับมื้อกลางวันที่ผ่านมานะคะ ดูดิท้องฟ้าสวยมากเลย อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ หอเราอยู่ข้างหลังโบสถ์ ที่เราเดินผ่านทุกวัน สวยมาก ไป